สวัสดีค่ะ รายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2563 พายุชินลากูเริ่มอ่อนกำลังเคลื่อนจากจังหวัดน่านไปตะวันตก กรมอุตุเผยประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากทั่วทุกภาค สาเหตุจาก Depression ชินลากู มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอปัว จังหวัดน่าน กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ค่ะนี่คือแผนที่ประเทศไทยประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2563 ที่บ่งบอกว่าตรงไหนมีฝนขนาดไหนนะคะ สีเหลืองมีฝนเยอะค่ะ ส่วนสีแดงมีฝนหนัก ตกหนักถึงหนักมากนะคะ ก็จะเห็นว่าปกคลุมภาคเหนือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยมีคลื่นสูงมากนะคะ ประมาณ 2-4 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ตรงไหนที่มีฝนฟ้าคะนองมากๆเนี่ยก็จะมากกว่า 4 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ให้ไป เดินเรือนะคะ ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ เรือเล็กห้ามออกจากฝั่งเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะคะ ค่ะ ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 63 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์ลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าว่า ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ เข้าสู่พายุระดับ 2 Depression ชินลากู ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงถึง 2-4 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง รวมทั้งหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จนถึงวันที่ 4 สิงหาคม 63 อันหนึ่งพายุระดับ 2 Depression ชินลากู มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอปัว จังหวัดน่าน ประเทศไทย กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุระดับหนึ่งในวันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 63 พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนทั่วไปและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง